ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ค่อนข้างใหม่สำหรับ Proxie มากๆนะครับปกติพวกเราจะเป็นแบบสายร้องเพลงสายเต้นซะมากกว่าซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้เกียรติพวกเรา Proxie นะครับผมได้แบบว่ามาชิมอาหารอร่อยๆอย่างนี้ด้วยครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อร่อยมากๆครับ
มัน joy ได้ป่ะบอกมากินข้าวพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาหกคนด้วย
ใช่จริงครับเราเหมือนเราไม่ได้มา hang out กันแบบเป็นแบบช็อตสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกดีครับ
เมื่อกี้ได้บอกว่ามีร้านอาหารที่แบบหลากหลายมากที่เราได้ทานเป็นยังไงบ้างร้านอะไรร้านอะไร
ของเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
เป็นร้าน babychino dot co ครับผมซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็โอ้โหได้ลองชิมแบบเมนูหลากหลายเลยครับผมแล้วก็รวมถึงมีเมนู special ด้วยครับที่มีเฉพาะที่สยาม Discovery ที่นี่ด้วยครับดีมากๆเลยครับ
แต่ละคนชอบเมนูอะไรพิเศษบ้างคะ
ครับถ้าเป็นอย่างคุณนะครับคุณชอบพิซซ่าเมนพิซซ่าพิซซ่าเลยพิซซ่าเมนไทโกะเทมปุระครับผมแล้วก็พานาคอตต้าครับเป็นของคาวของหวานเลย
มันเป็นยังไงคะมันอร่อย
มันเป็นพิซซ่าแป้ง homemade แล้วคือกินเข้าไปแล้วอืมหอมละมุน
ส่วนพานาคอตต้าพานาคอตต้า
ส่วนส่วนพานาคอตต้าเนี่ยคือมันเป็นเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาส
เออ
เป็นเขียวแดงแล้วส่วนตรงสีเขียวเป็นวิปครีม
เป็นวิปครีม
ชาเขียวมันอร่อยมากครับ
มันดึงด้วยมันดึง
ยังไม่ได้ชิมเลยอะ
หน้าตาเรา enjoy มาก
อร่อยเลยขอหน้าอร่อยมาก
น่าอร่อย
น่าอร่อย
เอาลีน่ะ
ของนี้องนี้ชอบเอ่อชอบโซนไก่ๆครับก็จะมี เอ็น เอฟ ซี กับเอ่อ
Chicken Lemon
Chicken Lemon ใช่ครับ ซึ่งองเนี้ยว้าวตรง Chicken Lemon มากเพราะว่ามันเป็นแบบอาหาร healthy แล้วองนี้ไม่ค่อยกิน healthy ขนาดนั้นครับผมแบบคีโนเวลาเจอร้านสลัดที่อื่นก็จะแบบว่ากินไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือกินแล้วมันรู้สึกเหมือนกินข้าวปกติเลยอะไรเงี้ยไม่เหมือนคีโนเลยก็กินง่ายมากส่วนไอตัวของ เอ็น เอฟ ซี นี่ก็คือว้าวว้าวซ่ามากแบบว่าแบบกัดเข้าไปปุ๊บ oh my god
Oh my god
ใช่
กินไปเยอะไหมคะ enjoy ขนาดนี้
ประมาณนึงครับผมประมาณนึงครับอร่อยครับอร่อยมากครับ
ครับผมส่วนของคิมนะครับชอบเมนู Black Forest French French Toast ครับผมเป็นแบบว่าเมนู French Toast แล้วก็มีแบบเบอร์รี่ราดด้วยช็อกโกแลตก็คือแบบเข้มข้นครับแล้วก็อร่อยมากๆครับผมจะมีอีกเมนูหนึ่งครับเป็นเอ่ออาจจะไม่ได้อยู่ในไลน์ครับแต่ว่าพวกเราได้มีโอกาสได้ชิมเหมือนกันเป็นตัวเอ่อฮอทดอก American hot dog
American American sausage
American Sausage Cheese ครับผมโอ้โหนี้แบบหั่นไปคือชีสแบบไหลทะลักออกมาคือแบบฟินมากครับอยากให้ทุกคนได้ลองครับอันนี้อร่อยจริง
ครับผมจริงๆผมชอบทุกเมนูเลยนะครับแต่ว่ามีอันนึงที่ผมกัดครั้งแรกแล้วผมว้าวแบบตาตื่นแล้วผมยิ้มแบบยิ้มแบบ happy มากๆก็คือเป็นไก่ เอ็น เอฟ ซี ครับผมซึ่งเป็นรสชาติ spicy ครับซึ่งแบบตอนที่เราได้ชิมแล้วเราแบบกัดเข้าไปคำแรกเราแบบเราตกช็อกมากเพราะเราไม่คิดว่ารสชาติมันจะแบบละมุนแล้วก็อร่อยขนาดนี้ครับแบบอร่อยอร่อยอร่อยแบบพูดไม่ถูกครับคือต้องต้องกินเองครับแจ๋วมากๆครับ
อาหารเก่งมาก
ครับผม
อร่อยจัด
ส่วนผมประทับใจเครื่องดื่มครับ เหมือนผมได้ได้ดื่มเอ่อนูเทลล่าของโชกุนแล้วก็เอ่อเอ่อ
ก็บอกเอ้าตอนไหน
นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับผมแล้วก็สตรอเบอรี่ fresh เอ่อมิลค์เชคครับผมคือมันมันไม่หวานเลยแล้วมันไม่ไม่ใช่แบบไม่หวานแบบไม่ดีแบบจืดไปเลยแต่ว่ามันเป็นไม่หวานแบบ
พอดี
พอดี balance มากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ครับชอบมากๆครับ
กลม กลม
ปกติก่อนกินสลัดอยู่แล้วครับ ก็เลย
อ่า
นี่
ชอบเป็น cauliflower มิโซะครับ รู้สึกเป็นฟิวชั่นที่ดีแล้วก็มันมี kale มีผักมีขับอะไร
ไม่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 มาเลยเอาเลย
มี ไม่รู้สึกกินแล้วแล้ว happy รู้สึกกินแล้วสุขภาพดีแต่
อ่
อ๋อ
ว่าสตรอเบอรี่
า
shortcake ก็ดี
เออก็ดี
ตกลงคือจะสายสุขภาพไหม
บานอฟฟี่ก็ดี
ก็สุขภาพ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ขอของหวานด้วยก็ได้ครับ
อ่า
แต่จริงๆแล้วคือเราเราก็คือสั่งเมนูมาแล้วก็แชร์แชร์กันกินได้
เออ
แชร์
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
กันได้ทุกอย่างเลยครับใช่
อ่ะฝาก
นะฝากฝากแฟนๆที่แบบรอติดตามชิมอาหารที่งาน
ได้ครับ อยากจะฝาก user แล้วก็แฟนๆทุกๆคนนะครับ มาชิมกันนะครับที่ Baby Chino and Co นะครับที่สยาม Discovery นะครับเพิ่งก็คือสาย brunch สาย hang out กับเพื่อนๆเนี่ยสามารถมากินได้เลยครับผม
จริงครับ
ใช่ครับผมซึ่งเปิดทุกวันเลยนะครับผมที่สยาม
ใช่
Discovery ชั้น G นะครับตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มเลยครับ
เอ๊ ยาวๆครับ
เออเออแต่ละที่
เอ๊ yeah
งาน ของ
yes sir
งานของพวกเรา
ได้ครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยเห็นแบบโอ้โหขึ้นหลายเวทีกันมาก อัปเดตกันหน่อย
อืม
ช่วงสิ้นปีก็จะ
ก็จะ
เอ่อมีเป็นคอนเสิร์ตครับใช่เป็น festival มีบ้างประปรายครับผม
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
ซึ่งซึ่งก็
อืม อืมอืม
ช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มโล่งๆมือก็ เราก็พร้อมที่จะออกไปตะลุยงานครับ
เราเลยงาน
สามารถ
ยังขายงานกันอยู่
สามารถ add on เพิ่มเข้ามาได้เสมอนะครับอยู่แบบอีกสองวันมีงานเพิ่มเข้ามาพวกเรา PROXIE ก็ยินดีนะครับพวกเราชอบทำงานมากๆครับ
จริงครับผม พร้อมฮะ
พอมาก
ยังมีเวลากันอยู่
ให้เวลากับการทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับ
นี่
แต่ว่าคือเราก็มีงานติดติดกันตลอดทั้งปีเลยปีนี้ของ PROXIE เนาะ
โอ้จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะครับจริงๆก็ยังมีวันวันที่เราโล่งอยู่เหมือนกันนะครับยังอยากมี
ใช่ครับ วันโล่งอยู่ฮะ
moment ที่ตื่นมาทุกวันแล้วก็เอ๊ะวันนี้เราไปทำงานอะไรอยู่ครับซึ่งตอนนี้ยังมีบางวันที่แบบตื่นมาแล้วเราก็แบบยังมีตารางซ้อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆสามารถซ้อมพร้อมทำงานได้นะครับ
อ่า คือแบบทำงานเสร็จแล้วก็เออมาซ้อมก็ได้ happy
อ่าใช่ใช่ครับ
ก็
แสดงว่าคือช่วงนี้ก็คือปล่อยพลังกับการทำงานกันตลอด
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่
จริงๆตารางงานเรายาวไปถึงปีหน้าหรือยัง PROXIE
ยังครับ
โอ
โอ้ไม่ไม่ข้นาดนั้นเลยครับยังโล่งถึงถึงปีหน้าเยอะอยู่ครับผม
ผม
ปีปีนี้เราก็ขึ้นคอนหลายคอนแล้วเนอะมีแบบความประทับใจที่แบบว่าเวทีไหนกันบ้างดีกว่าแต่ละคน
โอ้คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราประทับใจในทุกๆเวทีเลยนะครับเพราะว่าในแต่ละเวทีก็จะมีความสนุกความตื่นเต้นในแต่ละเวทีที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าในแต่ละเวทีเราก็จะมีโชว์พิเศษพิเศษคอยเตรียมให้แฟนๆทุกโชว์อยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เราได้ออกไปโชว์ในคอนเสิร์ตหรือ festival ต่างๆเนี่ยพวกเราจะแบบตื่นเต้นกันเป็นพิเศษเพราะว่าเราพยายามจะแสดงออกมาให้เต็มที่ที่สุดแล้วอยากให้แฟนคลับทุกคนที่มาชมรู้สึกว่าแบบมีความสุขแล้วก็ได้รับอะไรดีๆกลับไปจากทุกๆคอนเลยครับ
แล้วอย่างนี้คือแบบว่าปีหน้ามีอะไรที่เราแบบยังอยากจะทำกันอีกเยอะไหม นอกแบบนอกเหนือจากเออสิ่งที่แบบว่าเออเราขึ้นเวทีอะไรกันมาอะไรเงี้ย
ปีหน้าใช่ไหมครับ จริงๆรู้สึกว่าใน part อื่นๆพวกเราก็ยังสนใจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาพยนตร์เองก็ตามหรือว่างานถ่ายแบบแฟชั่นหรือว่าเดินแบบก็ตามพวกเรา PROXIE ชอบมากๆนะครับหลังจากที่เราได้ไปชิมลางเล็กๆน้อยๆมาแล้วรู้สึกว่าจริงๆเราก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเพิ่มพัฒนาเพิ่มใน
ชิมลาง
skill อื่นๆด้วยเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยได้โฟกัสในด้านอื่นๆสักเท่าไหร่แต่เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วครับ
มีไหมมีแบบว่า spoil ไว้ว่าเอ๊ะมันมีเดี๋ย ปีหน้าจะได้เจอ PROXIE ในแง่มุมไหนบ้าง
แง่มุมโซโล่แน่นอนครับ
เดี่ยวครับ
เดี่ยวครับแง่มุมเดี่ยวมีแน่นอนครับ
ถึงไหนละคะ โซโล่งานโซโล่เดี่ยวที่เรากำลังจะทำกันที่จะปล่อยปีหน้าถึงไหนกันแล้วเอ่ยอัปเดตหน่อยคุณกรณ์อยากพูดมากเลย
ถึงไหนแล้วนะครับคุณกรณ์
ยืนยิ้ม
ยืนยิ้ม
ก็เรียกว่ากำลังตั้งใจปั้นกันอยู่ดีกว่าครับ เพราะว่าเราก็อยากให้โซโล่โปรเจกต์ของพวกเราเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษ แล้วก็สมกับการรอคอยของทุกคน เพราะว่าเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยพวกเรา PROXIE ก็มีความชอบมีสไตล์ที่เราอยากจะ express มันออกไปที่แตกต่างกันครับ แล้วก็เชื่อว่าก็มีได้เริ่มฟังแบบว่า ครับหมายถึงว่าก็ก็ชอบ
ฟังหลายๆ
หกรสชาติ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามกันจริง ๆ เพราะว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆสำหรับพวกเราจริง ๆ ครับ แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งวงไปไหนแน่นอนครับ
อันนี้คือโซโล่เราจะออกแบบว่าไล่ๆกันเลยไหมหรือออกพร้อมกันหรือยังไง
เออจริง ๆ น่าจะอยู่ที่วงล้อครับผมเดี๋ยวเราจะลองหมุนวงล้อดูครับว่า
มหาสนุก
ใครจะออกก่อนหรือว่าปีละคนดีไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีละคนนะ
เข้าเรื่องสลากออมสิน
อ๋อไม่ไม่ครับหมายถึงว่าวงวงล้อเฉยๆครับวงล้อสุ่มดวง PROXIE เฉยๆครับ
ถนัดเรื่องนี้หรือเปล่าหรือยังไง
สุ่มดวงครับพี่กันชอบหมุนไหมชอบหมุนไหม
จริงๆจริง ๆ ไม่ถนัดเลยครับ ถ้าถนัดผมน่าจะเป็นคุณกันเป็นตั้งนานแล้วครับ ตอนนี้ยังเป็นน้องกันอยู่เลยครับ
คุณกันเนาะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะเสี่ยงดวงว่าคือใครจะออกก่อน
อันนี้ผมล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะอาจจะต้องมีการประชุมหารือกับผู้ใหญ่อีกทีนึงครับว่าเราจะมีแบบแผนยังไงครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามใน Official PROXIE แล้วกันครับ เราน่าจะพยายามอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
มีแบบว่ามีเอ่อใครแบบว่ามาทำช่วยเราทำบ้างไหมคะโปรดิวเซอร์อะไรพวกนี้ก็ยังแย้มได้
อืมในส่วนของโปรดิวเซอร์เนี่ย
อาจจะต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตามก่อนนะครับ
ก่อนครับเป็น G-Boy Produce ครับ
เดี๋ยวเราติดตามที่อองลีก่อนอองลีว่ายังไง spoil ที่หน่อย
เอาวันนี้องลีจะแอบเงียบๆเป็นพิเศษนะครับ
คาดหวังตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผมไม่ spoil แล้วผมบอกไปในหลายสำนักข่าว แล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยหลุดแล้วนะครับผม ถ้าใครที่แบบ
เพราะว่าชื่อ TikTok ก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนไม่ได้แล้วจริงๆครับผม แต่โปรดิวเซอร์เนี่ยเราก็แล้วก็เลือกคนที่เอ่อเขาเรียกว่าแบบว่าทำเพลงของเราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เข้ากับสไตล์
เข้ากับสไตล์ของเราครับผม
ที่รู้จักเรา
เหงื่อออกแล้วเนี่ย
เป็นที่รู้จักของทุกคนไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยครับ
มี
ไม่รู้จักครับ
มีไม่รู้จักครับผม แต่ว่าจริง ๆ แล้วพวกเราทุกคนบนโลกก็เป็นครอบครัวเดียวกันครับผมเรา เราเอื้ออาทรถึงกันและกันครับผมเราช่วยกันครับ
อันนี้
เนาะทุกคน
มาเวฉีกซะแล้วนะครับตอนนี้
เอาถ้าอย่างนั้นแบบว่ามันมีหกหกโซโล่พี่คิมอยากเป็นลำดับที่เท่าไหร่
โอ้โห จริงๆแล้วสาม
ในใจเขาชอบเลขสามครับ
เลขสามแต่ก็ไม่ fix ครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เลขไหนไม่สำคัญนะครับผมอยู่ที่ว่าผลงานนี้แบบเราตั้งใจทำมันไว้จริงๆอยากให้ทุกคนได้รอติดตามจริงๆฮะ
แล้วใครอยากเป็นคนแรกคะ
ใครชอบเลขหนึ่งบ้าง
จริง ๆ ผมว่าคนไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้อันดับแรกคือต้องต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับตอนนี้กำลัง
ต้องมี ต้องมีก่อนครับตอนนี้ต้องมี
process อยู่นะครับผม
คิดว่าจะมาช่วงกลาง งหรือปลายหรือแบบต้นปีหรืออะไรดี
วันนี้ปีหน้า
รอ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ครับวันนี้ปีหน้า
วันนี้ปีหน้า
เอาจริงๆเรื่องเรื่องแผนเรื่องแผนพวกเราก็ยังไม่ทราบอย่างแน่นอนเหมือนกันครับว่าจะมาช่วงประมาณไหนครับเนี่ยต้องรอทุกอย่างให้มันลงตัวให้มันแบบอัปเดตมากกว่านี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เราสามารถอัปเดตหรือแจ้งได้พวกเราก็จะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะครับ
<laughs> วันนี้ปีหน้า เราติดตามดีกว่า อ่า
ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่เราได้แบบว่าเขาดาวน์ด้วยกันหรือเปล่า ของ PROXIE
เออใช่เพราะว่าปีที่แล้วเราไปเขาน์ดาวน์ต่างจังหวัด
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะมีแบบว่าเอ่อตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้มาแบบรวมตัวกันเขาดาวน์
ใช่คุณรู้สึกว่าพอเป็นวันท้ายๆของปีแล้วก็รู้สึก ภาพของต้นปีของปีนี้ยังหวนระลึกขึ้นมาอยู่เลยอยู่หวนระลึก
หวนลึกถึง
โอ้โห
หวนระลึกถึงอ่ะ
ระลึก
ใช่
โอเค
ถึงมันเร็วมาก
คือระลึกถึงขึ้นมาแบบว่าคิดถึงมากๆ moment ในตอนนั้นที่ทุกๆอย่างที่ประสบการณ์โอกาสต่างๆที่ผู้ใหญ่เขามอบให้มาโอกาสที่ได้เจอผู้คนเป็นสถานที่ต่างๆก็แวบเข้ามาในหัวแล้วก็คิดถึง moment นั้นๆครับผมก็เชื่อว่าปีหน้าคงมีอะไรใหม่ๆมากมายอีกแน่นอนตั้งแต่โซโล่ด้วย
แสดงว่าตอนที่แบบเริ่มเขาดาวน์เนี่ยคือภาพจะแบบตีมาตั้งแต่มกราไล่
ใช่ตีมาคุณก็ยืนร้องไห้ เลยคิดถึง
<laughs> อ๋อเป็นแบบ flashback ก็ปุ๊บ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 
ใช่ ปึ๊บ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 เลย
สามสองหนึ่งปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปึ้มเป็นหนึ่ง chapter แล้ว
เหมือน มันเป็นการย้อนเวลา ใช่เหมือนตบปากอ่า
อ่าขายได้ด
เป็นยังไงบ้างคะ challenge ได้ข่าวว่าคือเชิญคนแบบว่าหลายวงการมาก
ี
challenge ตบปากของเรา
เออจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่เวลาเราเจอกันตามอีเวนต์อย่างเงี้ยครับแล้วทุกคนก็ happy ที่จะมาทำ challenge กับพวกเราหรือว่าพี่ๆบางคนเขาก็เล่น challenge ด้วยตัวของพี่ๆเขาเองซึ่งพวกเรา PROXIE เองก็เข้าไปแอบส่องมาแอบไปแบบว่า repost ให้พี่ๆเขาด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนเพลงตบปากด้วยครับพวกเราก็ดีใจมากๆครับที่มีหลายๆคนชอบทั้งเพลงเองทั้ง เอ็ม วี เองหรือว่าแม้กระทั่งทำ challenge ก็ตามครับ
มีใครที่เราแบบว่าเล็งๆไว้อยากให้เขามาเล่น challenge นี้แล้วคือยังไม่มาเล่นไหมคะจะชวนไหมเอ่ย
เออจริงๆนาทีนี้สำหรับผมนะครับใครก็ได้เลยครับผม
ทุกคนเลยครับผม
ขอแค่เล่นแล้วอย่าลืมติด แฮชแท็กตบปาก challenge กับใส่แผ่นเสียงแค่นั้นเลยครับ
จริงๆก็พิมก็มีในใจคนนึงนะ
คนไหนครับ
เออ
คุณพ่อเราไง
อ๋อ อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งครับคุณพ่ออาจจะมาก็ได้ครับเดี๋ยวต้องต้องทุกคนต้องช่วยกัน
คุณพ่อเราไง
พาเพลงนี้ขึ้นไปเร็วๆนะครับคุณพ่อจะได้ออกมาครับผม
จริงครับ
เขาแอบซ้อมอยู่หรือเปล่าแอบซ้อมอยู่หรือเปล่า
คุณพ่อจะได้ออกมา
กำลังแกะท่าอยู่
เออแกะท่าอยู่แกะท่าอยู่
อาจจะกำลังแกะท่าอยู่ครับ
มีใครไปแบบว่าช่วยสอนพี่ติ๊กไหมคะ
โอ้จริงๆหลังๆนะครับเพลงหลังๆคือพี่ติ๊กเขาแอบซุ่มซ้อมเองครับจนบางทีเราตกใจว่าโอ้โหพี่ติ๊กจริงๆถ้าวันไหนแบบผมไม่อยู่เงี้ยผมสามารถขอเชิญพี่ติ๊กมาแทนผมได้เลยนะครับวันนั้น
ใช่ นี่
ขนาด
ขนาดนั้นเลยเชียว
จริงครับขนาดนั้นเลยครับผม
ในนี้มีใครเป็นสายส่อง
<laughs>
Twitter บ้างไหมคะ
นี่
อ๋อถูกคนแล้วครับผมถามถูก
ไม่ไม่ค่อยมีครับไม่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 
อ่าได้ข่าว
คนแล้วฮะ
ค่อยมีครับ
ว่ามันมีไวรัลหนึ่งที่บอกว่าให้มาตาม T-Pop แล้วมันสนุกมากแล้วมีแบบ PROXIE อยู่ในนั้นด้วยเป็นยังไงบ้างคะเราเห็นหรือเปล่า
เห็นไหมได้ผ่านตาบ้างไหมคะ
มีการเห็นหรือเปล่า
ที่มันเป็นไวรัลอ่ะ
ผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
เสียไปเลย
อันอันไหนอันที่มันเขาโชว์เป็นสัตว์ปะ
วีวีเห็นไหมอองลีเห็นไหม
ผมไม่ค่อยเห็นแต่ก็มีคนพูดถึงเกี่ยวกับผมที่นั่งมอไซค์อะไรอย่างงี้บ้างแบบว่าขี่นั่งมอไซค์
เหมือนเหมือนผมเห็นแวบๆที่เป็นพญานาคขึ้นมอไซค์แวบๆเหมือนกันครับ
เออพยายามนั่งมอไซค์
อ๋อพญานาค
พยายามนั่งมอไซค์
อะไรอย่างนั้นเออเป็นยังไงบ้าง
อ๋อมีมีสิงโตไหมมี
ว่าไงนะคุณตะวัน
มีสิงโต
สิงโตใช่ไหม แล้วก็มีควายด้วยนี่
มี มีม้าลาย
อ่าใช่มีม้าลายด้วยมีวัว
มีวัว อันนี้คืออันไหนนะ
อะไรอ่ะ
คุณแซมเอง
มีพญานาคด้วยว้าว
มีพญานาคใช่
ใช่ซึ่งพญานาคนั้นน่ะอยู่ใน My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งวันนี้ on เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
แล้วเฮ้ยตอนนี้กี่โมง
ก็ยัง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 
ประมาณ
สองทุ่มสองทุ่ม
สอง
อีกครึ่งชั่วโมงครับผม
แล้วเรารู้สึกยังไงแบบมีมเราเต็มไทม์ไลน์เลย
ตอนแรกไม่ตอนแรกคุณลืมไปแล้วว่าใส่ชุดนั้นเขาจะจำไม่ได้จำ moment นั้นไม่ได้หรอกแต่ว่าดีใจที่ทุกคน นำกันมาพูดถึงแล้วก็เป็นที่รู้จักมาก
จริง
เป็นน้อง
พญานาค
น้องกุลพญานาค
ลูกหลานพญานาคฮะ
โดนแซวบ้างไหม
ก็โดนแซวเขาแต่ผมก็ว่าเป็นเป็น moment ที่น่ารักดีก็เป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนจำ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับจริงๆมันไม่ใช่เป็นองค์พญานาคธรรมดาแต่เป็นนาคปรก
นาคปรก
ก็คือแบบมันยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบครับ
ยังจำความรู้สึกที่ใส่ชุดนั้นได้อยู่หรือเปล่า
ก็ค่อนข้าง
หนักไหมหนัก
จริงๆผมว่าน้องเขาน่าจะจำท่าเต้นได้ด้วยครับวันนั้นที่น้องเขาเต้น
อ้าวสาธิตเลยเหรอ
จริงๆถ้าพูดตามตรงคืออาจจะลืมไปแล้วบ้างแต่พี่การดูพูดเหมือนจะจำได้
เพราะฉะนั้นดูบ่อย
ไม่ได้
พี่การน่าจะดูบ่อยมากๆเพราะฉะนั้นขออนุญาตโชว์หน่อยจะดูว่า
มีการไหนสักนิดนึงสิ
วันนั้น เราไม่น่าส่งเลยนะฮะเหมือนเราส่งให้ตัวเองเลย
ยังไงอ่ะ
อ่ะ
เอามาพร้อมกันอ่ะ
กันมาต้องโชว์กัน
ไปเข้าไปมา
มันต้องเต้นยังไงนะน้องชาย
จริงๆพญานาคเขาไม่ได้เต้น
อ่ะเขาไม่ได้เต้นแต่เขายังไงครับ
เขาตกใจไฟไหม้
อ่าอ่ะ
ก็ต้องกระโดด
เขาก็กระโดด
และกรี๊ดด้วยนะพี่กันกรี๊ดนะ
กรี๊ดยังไงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อั
นนี้ไม่เหมือนละ
มันนี้มันเหมือน
ไม่คือไม่รู้ว่าเหมือนมากแค่ไหนแต่ถ้าอยากดูแบบเหมือนเหมือนเป๊ะๆก็สามารถไปดูได้ที่ My Tempo ของพี่ดนตรี
ใช่ครับที่ YouTube ของ Proxie เลยครับ
Proxie นะครับ
แล้วแบบว่าช่วงนี้คือเราไปมหาลัยด้วยมีเพื่อนๆที่มหาลัยพูดถึงบ้างไหมคะ
อ๋อโชคดีที่ อี พี นี้ on ตอนปิดเทอมพอดี
ก็เลยไม่โดนแซวใช่ไหม
แต่มีเพื่อนที่ส่งมาให้ดูว่าคืออะไรอ่ะอะไรเงี้ย
คืออะไรอ่ะ
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ก็เลยแบบว่าอ๋อซีรีส์กูเองไปดูได้นะอะไรเงี้ย
การล่าสุดเห็นบอกว่ามีไปให้เลข ยังไงเอ่ยเรานิมิตยังไงคะ
เอ่อต้องบอกว่าจริงๆแล้ววันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่กับตอนที่เราได้สัมภาษณ์ออกรายการอยู่ใช่ไหมครับแล้วอยู่อยู่ดีๆเนี่ยเลขวันนั้นมันก็ออกมาเองครับแล้วเราก็เลยพูดออกไปว่าแบบโอเคเลขนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆคนถูกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผมบอกเลขผมจะซื้อนะฮะแต่วันนั้นนะผมหาจังหวะซื้อไม่ได้ครับ แล้วพอผมไม่ซื้อปุ๊บทุกคนถูกหมดเลยครับยกเว้นคนให้ครับคนให้ไม่ได้ซื้อก็เลยไม่ถูก
เป็นคุณกันเลย
แต่ว่าหลังๆคนก็เริ่มถามเยอะขึ้นผมก็เริ่มไม่กล้าให้แล้วนะเพราะกลัวว่าพอเรา พอแบบทุกคนคิดว่าได้แล้วครับรอบต่อไปอาจจะถูกอีกผมกลัวว่าถ้ารอบต่อไปให้อาจจะไม่ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าให้บ่อยเรื่อยๆอาจจะมีแบบว่าแฟนๆซื้อน้ำแดงมาให้หรือเปล่า
จะมีผ้าสามสี
อีกหน่อยผมว่า costume ผมน่าจะมีผ้าสีๆเยอะแน่นอน
อาจจะเป็นชุดพญานาค
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับ
โอเคค่ะฝากงานของพวกเรากันดีกว่า
พี่พี่วิกเตอร์ป่ะ
อ่ะ
ครับผมขอเอ่อฝากเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานะครับ
วิกเตอร์ฝากเลยครับ
เพลงชื่อว่าตบปาก
ป๊า
เอ่อ On That Day ครับผม
On the day
ก็เอ่อ streaming all platform ครับผม แล้วก็เอ่อ เอ็ม วี ดูได้ทาง YouTube Proxie ครับผม แล้วก็ฝาก challenge นะครับ hashtag ตบปาก challenge ครับ เล่นกันเยอะๆครับ เดี๋ยวพี่กันไปสองครับ
อ้าว
แล้วก็ฝากโซเชียลทุกช่องทางของ Proxie ด้วยนะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า Proxie ก็จะขึ้นแล้ว แล้วก็อย่างที่น้องๆได้พูดไปนะครับว่าเดี๋ยววันนี้สองทุ่มนะครับซีรีส์ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ อี พี สิบ อี พี สุดท้ายเนี่ยจะเอ่อเขาเรียกว่าจะ on ใน YouTube Proxie แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยดูก็ดูได้ตั้งแต่
ใช่ครับผม
อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบ เลยนะครับแล้วก็สามารถตามดูต่อภาพยนตร์ได้ด้วยที่ Netflix ครับผม
ใช่ บอกเป็นคนดีครับ
อ๋อ
ไม่มีอะไรบอกเฉยๆครับผมครับผมใดๆก็ฝาก PROXIE ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับ
ขอบคุณคร
โปรเจกัต์ต่อๆไปครับ
บ
สวัสดีครับ